สวัสดีครับเช้าๆก่อนไปทำงานนะก็มีอะไรมาคุยให้ฟังกันนิดนึงกันนะ การคิดอะไรตามความเป็นจริงเนี่ยนะฮะยากที่สุดนะฮะ การคิดอะไรตามความเป็นจริงเนี่ยการที่เราจะเปลี่ยนตัวเองขึ้นไปเนี่ยการพัฒนาตัวเองไปสู่ความสำเร็จเนี่ยต้องคิดจากความเป็นจริง นะคิดตามความเป็นจริงยึดหลักความเป็นจริงนะ แต่การคิดอะไรตามการปรุงแต่งเนี่ยง่ายมากนะฮะง่ายมากเราไม่ต้องคิดอะไรเยอะเราไม่ต้องทำอะไรเยอะเราปรุงแต่งไปตามนั้น ถูกไหมมันก็ถูกแต่ถ้าคุณต้องการที่จะฉีกออกไปเลยต้องการที่จะเปลี่ยนชีวิตณปัจจุบันออกไปเลยเนี่ย มันต้องคิดตาม ความเป็นจริงยึดหลักความเป็นจริง นะฮะอย่างเช่นว่า เราเริ่มต้นลงมือทำอะไรไปแล้วเนี่ยมันดีหรือไม่ดีเนี่ยเพราะอะไรเพราะเหตุใด นะไม่ใช่ไปปรุงแต่งตามอารมณ์เชิงลบที่เข้ามานะถ้าเราปรุงแต่งเนี่ยมันง่ายมากฮะแล้วทุกวันเราปรุงแต่งกันอยู่ทุกวันอยู่แล้ว นะฮะเราปรุงแต่งกันทุกวันอยู่แล้วเราไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรเยอะแยะเลยเราก็แค่ปรุงแต่งไปตามสภาวะที่เราเจอซึ่งตัวผมเองเนี่ยผิดพลาดมาบ่อยมากๆแล้วก็เยอะมากๆทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ในเรื่องของการปรุงแต่งไปตามสภาพที่เราเจอ นะตาม สภาวะอารมณ์ของสังคมที่มีเข้ามานะซึ่งสังคมผิดไหมสังคมอยู่เฉยๆสังคมก็ไม่ได้ผิดนะแต่เราเป็นตัวที่ต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสังคมอยู่แล้วนะดังนั้นมันจึงทำให้คนที่ผิดพลาดคือเรา นะคือเราไม่ใช่สังคม นะเมื่อก่อนนี่เคยคิดว่าสังคมเนี่ยแบดสังคมเนี่ยไม่ดีนี่คือการคิดแบบปรุงแต่ง นะปรุงแต่งโอ้ยพลังลบอยู่กับสังคมเยอะโอ้ยการพูดจาไม่ดีอยู่กับสังคมเยอะ สังคมเป็นตัวป้อนอันนี้ให้ก็จริง นะจริงสังคมส่วนหนึ่งก็เป็นตัวป้อนเอ่อป้อนทุกอย่างอัดทุกอย่างลงมาแต่อย่าลืมว่าสังคมมันอยู่ของมันเฉยๆนะแต่เราเองเนี่ยคิดให้ลึกเข้าไปเนี่ยในทางพุทธะเนี่ย คิดให้ลึกเข้าไปเราเองเนี่ยต้องเข้าไปอยู่เอ่อเกี่ยวข้องกับสังคมถูกไหมเพราะฉะนั้นปัญหาที่เข้ามาเนี่ยมันเป็นเรื่องของของนามนะและก็ รูปที่เข้าไปเกี่ยวข้อง นะดังนั้นเงินเอ่ย ความมีฐานะเอ่ยการเปลี่ยนแปลงฐานะเอ่ยความสุขเอ่ยมันจึงเป็นทั้งรูปและนามซึ่งเรื่องนี้ต้องเข้าไปคิดกันให้ลึกเข้าไปอีกนะฮะเพราะรูปอยู่ภายนอกนะฮะนามอยู่ภายในนะฮะ หรือนามอยู่ภายในแล้วรูปอยู่ภายนอกล่ะ นะเรื่องนี้ฝากไปคิดกันนะเอามาเอามาฝากให้ไปคิดกันนะเพราะว่าการคิดตาม การปรุงแต่งเนี่ยคิดแบบปรุงแต่งเนี่ยง่ายที่สุดไม่ต้องคิดอะไรเยอะทำง่ายๆชีวิตเป็นไปตามนั้นนะ คิดไปตามปรุงแต่งแต่ว่าจะดีหรือไม่ดีเนี่ยส่วนใหญ่นะเราก็รู้กันอยู่ว่าถ้าปรุงแต่งมากๆเนี่ยมันก็จะ ดาวๆนะแต่ นะแต่ส่วนตัวของผมเนี่ย ผมเริ่มเข้าใจมา มากแล้วนะนั่นก็คือการคิดอะไรตาม ความเป็นจริง นะคิดอะไรตามความเป็นจริงทำอะไรตามหลักความเป็นจริงมันจะดีกว่านะมันจะดีกว่า มันจะเห็นอะไรชัดเจนกว่านะโอเคแหละการคิดอะไรตามหลักความเป็นจริงคุณอาจจะรู้สึกสูญเสียความสุขทางจิตใจออกไปรู้สึกสูญเสียความสุขทางอารมณ์ออกไปรู้สึกว่านู่นนี่นะมันไม่ใช่ไม่ใช่สูญเสียไปเลยนะความสุขมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะการเงินก็อีกเรื่องหนึ่งนะฐานะก็อีกเรื่องหนึ่ง นะ เอ่ออะไรอีกอะ การมีชื่อเสียงก็อีกเรื่องหนึ่งนะการได้รับการยอมรับก็อีกเรื่องหนึ่ง นะ แยกนะต้องแยกออกมาพอแยกออกมาเนี่ยเป็นอย่างๆอย่างๆเนี่ยมันคือการคิดตามหลักความเป็นจริง นะแต่ถ้าคิดแบบปรุงแต่งเนี่ยนะฮะคือฉันมีความสุขเพราะฉันมีเงินมีชื่อเสียงไงฉันมีความสุขเพราะว่าฉันมีเงินมีคนยอมรับไงนะฉันมีความสุขเพราะฉันมีเงินมีความรู้ไง เห็นไหมฮะ แต่ถ้าแยกออกมาเป็นอย่างอย่างอย่างออกไปเยอะๆเนี่ยเราจะเริ่มมองเห็นว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยคิดอะไรตามหลักการทำความเป็นจริงเนี่ยยากที่สุด นะยากที่สุดนะแต่ว่าไม่ได้แยกไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะ เพียงแค่ปรับนิดเดียวคุณก็จะเปลี่ยนตัวเองได้แล้วเราค่อยเริ่มไปเปลี่ยนฐานะ นะในคลิปวันนี้เนี่ยผมเอามาพูดให้ฟังเนี่ยเป็นเรื่องของการเปลี่ยนฐานะด้วยนะฮะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนฐานะขึ้นไป นะจึงบอกว่าเอามาคิด เอาไม่ใช่ เอามาพูดให้ฟังว่าถ้าจะเริ่มเปลี่ยนฐานะและใครที่เริ่มต้นทำสลากออมสินแล้วเนี่ย ต้องคิดตามหลักการความเป็นจริงนะฮะว่ามันตึงไปไหมมันดีไหมแล้ว เป้าหมาย ตรงปลายเนี่ยคืออะไรมองภาพใหญ่ให้ชัดเสร็จแล้วค่อยสกิลลงมาเป็นภาพเล็กๆๆๆๆนะฮะอย่ามองภาพเล็กแล้วขึ้นไปมองภาพใหญ่นะฮะเดี๋ยววันนี้ไปทำงานก่อนเนาะฝากไว้แค่นี้นะเตรียม เตรียมอะไรนะเตรียมตัวนะเตรียมตัวให้ดีแล้วก็มองหลักความเป็นจริงไว้นะฮะขอบคุณครับ